สวัสดีดับสวัสดีครับผม โดนอีกคลิปครับ ตอนแรกก็จะไปแล้วแต่ก็ยังไม่ไปครับถ่ายให้พี่น้องดูก่อน การทำงานรถขุด คาร์ดคาร์ดหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจครับรุ่นอะไรนะ เดี๋ยวมุมมุมนี้กัน อืม
หาโมงก็ได้แง่งแง่ง ได้จังโมง เอาไปแย่ว่า มันหามันหาโมงแล้ว ตามใจไม่ได้ว่า เออบ่แล้วเอาจับตัวนี้ เออจับแต่แถวๆนี้แล้วก็จอดไปสักกัน
<laughs>
อ่าจอดไปถึงกันแน่
นะครับ โอ้โห มาฮอดนะ เนี่ยเต็มตู้ครับ ยอดวิวหลายกันไม่ได้ แล้วแต่ยอดวิวของเขา
เวลาอะไรมีคนเบิ่งหลายๆนะไปถ่ายรถเพชรเรื่องความนี่ก็ เอาที่ได้ที่มาถ่ายแต่รถนะกูเห็นอยู่บ่ได้แล้ว
<laughs> เออรถควบดีก็ค่อยมีนี่แหละ
บ้านแถวพุ่นนะแถวบุรีรัมย์มีเรื่องนั่นบอกนั่นนะมันคนน้ำถ่ายหลายเลย
แม่นครับ
เขาเฮ็ดก่อนแล้ว เขาเป็นช่อง Channel เขาแล้ว คนติดตามเขาเป็นหมื่นสองหมื่น
แม่นครับเป็นแสนแล้วของเขาน่ะ
แสน
รถ
<chuckles>
อันนี้โคจมอยู่หนองใดหนองใดไปน้ำทายเอาเบิด
แม่น
อย่าง
อันนั้น
อากาศ
อันนั้นเขาเจ้าของเขามีอาชีพต่างหากอะเด้ อาชีพหลักเขาหาคลิปอย่างเดียวแล้วนั่นน่ะ เขาสุผู้ติดตามเขาหลายแล้วเนาะ คนละสี่ห้าแสนมาละ
ก็งึดแต่แต่ซุม แก้ผ้าให้เบิ่งน้อยๆ โสดค่ะว่าซั่น เบิ่งผู้ อั่น กดไลก์ให้เขาก็สองหมื่นกว่าพู้นน่ะ
แม่นว่า
โอ้ สูโสดส่ำใดเนาะ คันส่ำนี้โสดแล้วไอ้ที่อยู่นำเลาะเลาะข้างบ้าน มันสิได้
สวดเอายอดไล่เด้ผู้หญิงเนาะ
เออเอาละเฮ็ดว่าว่ากันแบบ ได้เงิน
ให้คนให้คนมาเบิ่งก่อนเด้
เออคนเบิ่ง
ผู้ชายมากเบิ่งก่อนเด้เนาะพ่อโซนมโซอย่างเนาะ
เออ อืมโสดรูปหนึ่งค่ะว่า
เดี๋ยวไปหลงคอลมตะลาวมาแล้วเด้อ
บ่ค่ะอันนี้